สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมนี่ครับ Dota ทู นะครับผมเนื่องจากผมเพิ่งได้มาแล้วก็จะลองทดสอบเล่นดูสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่เคยเล่นเลยเคยเล่นอยู่เคยเล่นกับตัวเองอยู่รอบหนึ่งนะครับ เราก็จะไปลองกัน ใครโทรมาว่าไอสัตว์แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับกลับมาแล้วเดี๋ยวก่อน เราไปอยู่ทีม The Radiant Radiance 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 ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย ตอนแรกอันนี้ก็จะเป็นเออเหมือนจะเป็นน่าจะเป็นอะไรมึงจะพูดอะไรนักหนาจะเป็นจะเป็น อืมนะครับ เออผมคิดว่าอืมไอ้นี่นะครับ ตอนแรกมันน่าจะเป็นเอออะไรวะ อะไรวะเออ The Sentinel นะครับ ไอ้นี่ก็เป็น เอ่อ The Lich King ไม่ใช่อันนั้นมันเกาะ เฮลบวนเฮลไม่ใช่ ชื่ออะไรวะกูลืมไปแล้วอะ ไอ้เวิร์เวิร์ที ไอ้เฮียนี่อะไรวะ เพราะผมไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นเผ่าศัตรูนะครับ เราก็ลองเล่นกับบอทบอทบอท บอท easy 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 บอท easy จอยเข้าไป easy สำหรับผมมันต้อง passive เลยครับ ผมเล่นกากครับ ยอมรับโดยตรง ผมโคตรกากครับ กากจริงๆนะครับ สตาร์ทเกมไป เออ มึงจะไม่กูเลือกตัวหน่อยเหรอ เออ อืม ผู้ผลิตทำจากวอลวอนวอลวอลอะไรว้าวไม่ใช่ วอลเอออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจากผู้สร้างอย่างไบโอฮัสซาร์ทุยนะครับ ชื่ออะไรวะ ลืมไปหมดทุกอย่างเลยฮะ เออ อะไรวะ อะไรศาสตร์อะไรศาสตร์สักอย่างนะครับ อืมลืมไปแล้วช่างผมแม่งอะ ผมปกติ .a สอง ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ แต่ตอนนี้คงจะเล่นแล้วเพราะตอนแรกผมนึกว่ามันไม่มีบอทให้เล่นนะ
All pick.
โอ้เพคิก นี่ตัวหาเลยโอ้โห คลิงบูทมาสเตอร์ บัตตี้ฮันเตอร์บูทบัตซิกเกอร์บีสมาสเตอร์บาเทเตอร์เบนเอ็กเอ็ก Ancient Ancient แอนชั่นคริสตันเดดเอากระตุกอย่างเลยมินตูมิเกอร์ ไม่ใช่ อินวอเกอร์ไอเฮียไอฮาสัตว์โกง คังค่า ลูน่าไลสติลเลอร์ไลออน ไลแคนโทรปมอร์ฟิลลิง ไนสต็อกเกอร์โอเกมากิ ปัก ตัวหายวะ อันนี้คงจะเป็นตัวใหม่ ปักหน้าทำไมไม่โหดจัดวะ เลเซอร์นะครับ
Ten seconds remaining.
เร็ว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 
Five seconds remaining.
ไอ้สัตว์แล้วปุ๊บเอาอีกแล้วเอาพลิกพลิกพลิก
Your magic ends here.
เกือบ ไม่ทัน เดี๋ยวก่อนนะครับขอหยุดเกมหยุดเกมตอนไหนวะไอ้สัตว์ เอฟ สิบ ไม่ใช่ฮะ
Prepare for battle.
ไม่ใช่ตอนไหนวะไอ้สัตว์ไหนวะไอ้เหี้ยกูลืมไปแล้วเฮ้ยไอ้ไอ้ห่ามึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งรีบมึงอย่าเพิ่ง prepare for battle โอเคนะครับคาดว่าตอนนี้มันคงจะ stop เกมให้ save to leave อืมแป๊บหนึ่งนะครับ ขอ เอฟ เก้า ก่อนดีกว่านะครับ เออ ขอหยุดก่อนดีกว่านะครับ ผมขอไปปรับเสียงเล็กน้อยนะครับ จะคอนเน็ตหาอะไรไม่รู้เน็ตกากนะครับ ขอย้อนเวลามาอีกสักนิดนะครับ คือเมื่อกี้ผมดันไปกด fill fill อะไรวะ ที่ empty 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 อะไรวะ button ไม่ใช่ button เออ อะไรวะ empty ช่องนะครับ empty ที่มันแปลว่า อ่า ช่องผู้แข่งขันนะครับ ผมไปกด เติมมันก็เลยเจ๊งเลยนะฮะ
All pick.
แป๊บหนึ่งนะครับอะไรวะ ปรับได้ตรงไหนวะเนี่ย ขอออกไปปรับอีกสักครั้งนะครับ สวัสดีครับ นะครับ เมื่อกี้ปรากฏว่าผมดันมองไม่เห็นไอ้ปุ่มนี้นะครับ ผมโง่มาตั้งนานนะครับ ดันมาสังเกตที่ปุ่มนี้แทนนะครับ โง่จริงๆกู Attack Move เราก็ไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับ เอาให้เหมือน Dota A ก็พอนะครับ Display Mode Full Screen Brightness ไม่ ตอนนี้สว่างพอละ Audio on on audio music volume ปรับลดลง ลดลง Enable voice oh yes yes voice voice yes oh no oh yeah no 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 oh yeah oh yeah eh yeah โอเคนะครับ เริ่มใหม่เลยสัตว์โอ้คราวนี้คงจะไม่ผิดพลาดแล้วนะครับ ผ่านมากี่นาทีแล้วไม่รู้มัวแต่บ่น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 ห่าอะไรยังหนาวันนี้ไอ้สัตว์พ่องตายเฮียเฮียจริงๆมึงเออกูแล้วกู ready แล้ว
All pick.
all pack โอเค กูจะเอา Anti-mage
Anti-mage.
Ultimate ผมอยากให้มันเหมือน Dota มากกว่านะครับ Mana Break อันดับแรกให้คุณเอาบิงก่อนนะครับ
Prepare for battle.
เดี๋ยวก่อนครับกูยังไม่ได้ซื้อของเลยครับมึงจะ prepare แล้วเหรอครับ อืมของไม่ยากกว่าเดิมอีกสัตว์ หาอะไรเหงาเนี่ย มาถึงอันดับแรกมึงต้องซื้ออะไรวะ แทงโก้ แป๊บหนึ่งนะครับ คือเมื่อกี้เหมือนมีคนมาบ้านผมก็เลยตกใจนะครับ แวนการ์ดอันดับแรกคุณควรซื้อ Iron Band Stout Shield Healing ซื้อซื้ออันหนึ่งเลย ซื้อ
Thirty seconds to battle.
โอเค ซื้อตามมาเลยแล้วกันนะครับ เพราะเราตอนแรกมาเราไม่รู้จะซื้ออะไรดี โอเคเอาตังค์ให้หมดแม่งเลย
I go.
ไอ้พวกนี้ทำไมมันไปรอบทริปเลยวะ กูไปสายกลางก็ได้วะ ปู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  ไอตัวหาอะไรวะ ไทรฮันเตอร์เหรอทำไมแม่งตัวใหญ่จังวะ ไอ้ห่า
The battle begins.
รู้สึกบอทมันจะโง่กว่าเดิมอีกครั้งนะแกลีน่านะ
Magic shall not prevail.
Anti-Mage
Onward.
ภาคนี้คือเกรียนกว่าภาคเดิมนะครับ ภาคเดิมเท่โคตรนะครับ ภาคนี้แม่งตัวอะไรไม่รู้
Out of my way.
เอาไม่ไหวนะครับ ตี มันตีมันเฮ้ยตัวหายวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
I go.
เราต้อง ดูสถานการณ์ Vengeful Spirit หรือว่าอีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ อืม รอก่อน พวกมันกด S ไม่เป็นหรือไงกันวะ
Spawn of sorcery!
อุ้ยไม่ทัน ไอ้ห่าสวยแล้วไง
To aid my cause.
เอ้ยเหี้ย ได้ตังค์แล้ว
None shall hinder me.
รอเก็บตังค์ครับ ไปก่อนดิ อ๋อจริงๆ stop
Magic be dashed!
ไม่ใช่กูจะดูไอ้ปาเป้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว ลวกได้ตังค์เสร็จกู
Hmm.
วิ่ง level up mana break ครับ
The path is clear.
ใจต่างครับเสร็จผมครับ ว่าแม่ว่าแม่ ปวดแล้วแหละบรองสกเมียบรองวับนี้สิสัตว์
Yes.
บรองสกเมียบรองสกเมียบรเก็บไว้
Have it!
รู้สึกบรกบรกี้อ่ะ อะไรกันอะไรอะไร หนีสิครับ
Tis a blessing.
ผมจะอยู่ให้พ่อคุณมาหาแล้วครับ
Vile creatures.
สเวลซี ผมลืมตีครับมอแต่อ่านสกิลเพลินไปหน่อย มีบัฟนี้สิสัตว์ มึงเจอไอตัวหานั้นแอบโจมตีมึงไม่รู้หรอกนี่แดกต้นไม้
The true path.
ต้องไปลดเวทไอ้นี่หน่อยสักหน่อยแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห level up ครับ
The reward of virtue.
อัพบิงเยอะๆก่อนดีกว่านะครับอ๋อ
Truth compels me.
อุ้ยตังไอ้ห่าอดตังเลย นี่ตังเสร็จกูละฮ่าฮ่า แม่แม่เอ้าเสร็จกู อีก
Tis on thy head.
ไม่ โอ้โหป้อมนะครับ
As thou will it.
จบการสัมผัสสำหรับ part แรกกันดีกว่านะครับสวัสดีครับ part แรกนี่ส่วนใหญ่จะเน้น
I.
อ่าอันนี้ดีกว่านะครับสวัสดีครับ